หลังจากเรากดติดตั้งนะครับ ให้เรากด next ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากด I accept the agreement แล้วก็กด next เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากด all use นะครับ เพื่อให้ use อื่นใช้ได้ด้วยครับ เสร็จแล้วกด next เลยนะครับ จากนั้นเลือกที่เก็บโปรแกรมครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างให้เราเลือกว่าจะใช้กับอะไรบ้างนะครับ โปรแกรมนี้สามารถใช้กับ Outlook ได้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครไม่รู้ก็ติ๊กตามนี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็กด next เลยครับ ขึ้นหน้าต่างนี้ก็กด next ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้ติ๊กที่ดาวน์โหลดไวรัสครับ เพราะว่ามันจะอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดตลอดครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น shortcut หน้าจอครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ขึ้นหน้าเดสก์ท็อปก็ติ๊กด้านล่างด้วยก็ได้ครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ จากนั้นให้กด install เลยครับ จากนั้นให้รอสักครู่นะครับ Clamwin จะอัปเดตแอนตี้ไวรัสที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้ครับ ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่าง Finish ให้เรานะครับ ให้เรากด Finish ไปเลยนะครับ แปลว่าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหาตัวโปรแกรมครับ ไปที่เมนูครับ All Program ครับ แล้วก็ Clamwin Antivirus ครับ แล้วก็ Virus Scanner ครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้ครับ แล้วก็จะมีปุ่มอยู่4ปุ่มด้านบนนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มตั้งค่าของโปรแกรมครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างนี้ครับ เอาไว้ตั้งค่าโปรแกรม ปุ่มต่อไปปุ่มที่2นะครับ จะเป็นปุ่มอัปเดตไวรัสครับ เป็นอัปเดตโปรแกรมครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นการสแกนความจำของคอมพิวเตอร์ครับ หรือ Memory นะครับ แล้วตัวนี้เราจะใช้บ่อยที่สุดนะครับ เอาไว้สแกนไวรัสใน Drive หรือว่าไฟล์ที่เราต้องการนะครับ นี่ก็จะเป็น Drive ที่เรามีอยู่นะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ จิ้มไปที่ Drive ที่เราต้องการจะสแกนครับ แล้วก็กดสแกนนะครับ แล้วก็รอครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถกดเซฟไว้ก็ได้ครับ หรือว่ากดปิดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีไวรัสก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ เป็น0นะครับ แล้วก็กดโค้ดไปเลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ